สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงเรื่องของนักออกแบบ Digital Product นะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับนัก Digital Product ก็คือว่าเขาจะต้องสามารถรับงานได้หลากหลายประเภท แล้วก็หลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ ต่อมานะครับผมมันก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเรา ไม่เคยทำในอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ย เราจะไปรับงานได้ยังไง อย่างเช่นว่าเราเคยแต่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเว็บไซต์เสื้อผ้าเว็บไซต์จิวเวลรี่เงี้ยถ้าสมมติว่าเราจะไป รับเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรม อย่างเช่น ตัว รถยนต์ยานยนต์เงี้ยเราจะไปรับงานได้ยังไงนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราจะไม่รู้นะครับผมเคยไป รับงานตัวหนึ่งนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแม่พิมพ์นะครับ สินค้าเกี่ยวกับแม่พิมพ์ ผมก็เข้าใจว่าไอ้ตัวสินค้าที่ผมกำลังจะไปออกแบบให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับผมตอนนั้นมันจะเป็นเว็บไซต์แล้วก็เว็บแอปพลิเคชันนะครับผมออกแบบทั้งส่วนที่เป็นหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านตัวระบบทั้งหมดนะครับ ทีนี้ผมก็เข้าไปคุยกับลูกค้านะครับผมโอเคไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันเป็นอะไรยังไงนะครับผม คุยกันไปอยู่นานนะครับผมเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยมันเป็นแก้วพลาสติกนะครับแล้วก็เป็นจานชามพลาสติกต่างๆที่เหมือนกับว่าโรงงานเนี่ยเขาผลิตพวกนี้มาแล้วก็ไปขายนะครับผม ทีนี้ผมก็อ๋อโอเคเราจะทำอีคอมเมิร์ซแบบนี้นะครับผมทีนี้เราจะขาย แก้วเป็นล็อตใหญ่ๆยังไงนู่นนี่นั่นซึ่งแบบ คุยกันไปอยู่นานนะครับผม มันไม่ใช่ครับจนกระทั่งนัดกันไปที่โรงงานนะผมไปดูว่าไอ้สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยคืออะไรนะครับผมจนกระทั่งไปถึงที่โรงงานนะครับ สรุปว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือว่าออกแบบตัวแม่พิมพ์นะครับผมแม่พิมพ์ในที่นี้คือแท่งเหล็กนะครับ คือเอาง่ายๆนะผมเกิดมาชีวิตผมเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นไอ้แท่งเหล็กแท่งนี้ ซึ่งแบบเฮ้ย อ๋อเรากำลังจะทำแท่งเหล็กนะเราไม่ได้กำลังจะทำตัว output ที่ ออกมาจากตัวแม่พิมพ์แต่เรากำลังจะทำตัวแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ ตัวแม่พิมพ์ตัวนี้เนี่ยนะครับเหล็กก้อนหนึ่งมันก็ หลักล้านนะครับผมเคยเจออยู่ตัวหนึ่งนะผมที่อยู่ในโรงงานนั้นเนี่ยเป็น part ของรถยนต์นะครับตัวนั้นก็3 ล้านบาทนะครับผมก็โอ้ ก็เลยแบบโอเค เข้าใจในธุรกิจของลูกค้ามากขึ้นนะครับผมดังนั้นนะครับอย่าไปกลัวนะผมว่าเราจะตั้งคำถามที่แบบดูไม่ค่อยฉลาดแล้วก็ ดูแล้วมันแบบว่าเฮ้ยลูกค้าจะ ไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมของเขานะครับผมดังนั้นนะครับ อย่าไปกลัวที่จะตั้งคำถามแล้วก็อย่าไปอายที่จะตั้งคำถามแล้วทำให้ตัวเราดูโง่นะครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ พยายามถามให้ได้ คำตอบมากที่สุดนะครับผมสิ่งที่เราไม่รู้ก็ให้ถามทีนี้มันก็ย้อนกลับมาว่าเฮ้ยแล้วเราจะถามอะไรนะครับผมซึ่งการตั้งคำถามเหล่านี้นะครับผมมันก็จะเป็นเรื่องของ ประสบการณ์แล้วก็มุมมองที่สะสมมานะครับผมซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยเวลาผมรับงานลูกค้าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ ระบบอัตโนมัตินะครับผมก็คือเวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ย เราจะเห็นภาพแล้วว่า ไอ้สิ่งที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมบางทีผมแค่คุยเนี่ยผมเห็น output ไปแล้วว่าโอเคงานจะออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าเรารับงานบ่อยเราคิดบ่อยนะครับดังนั้นนะครับฝึกคิดนะครับแล้วก็ฝึกตั้งคำถาม ถ้า ถามไม่เก่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าเราฝึกฝนเนี่ยสักวันหนึ่งเราก็เก่งนะครับผมดังนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ จะแชร์ ในเรื่องของ ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับผมก็คือเรื่องของการฝึกตั้งคำถามนะครับซึ่งการตั้งคำถามเนี่ยมันจะเป็นกระบวนการแรกๆของ การออกแบบ Digital Product นะครับผมก็คือในเรื่องของการ research นะครับดังนั้นนะครับก็ ลองไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นไกด์แนะนำเบื้องต้นนะครับแล้วก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับผมสุดท้ายแล้วก็ผมก็ฝากช่อง Uncle Ake นะครับผมถ้าสมมติว่าคลิปนี้มี ประโยชน์กับ คนดูนะครับผมก็ช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผมก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ฝากคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมสามารถดูคอร์สเรียนต่างๆได้จาก ตัว description ด้านล่างนะครับผมว่าจะเป็นออกแบบเว็บไซต์นะครับผมออกแบบ Mobile App ทำ Interactive Prototype นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ